นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยสังกัดโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุงได้เขียนจดหมายร้องเรียนขอความเป็นธรรม เนื่องจากเบี้ยเลี้ยงโควิด สิบเก้า ของพัทลุงที่เข้าสภ.แล้วประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และเจ้าหน้าที่ก็จัดสรรเงินไปแล้ว แต่กลับเกิดมีการทุจริตกันเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจรายดังกล่าวได้เล่าระบุถึงรายละเอียดว่าทางผู้กำกับได้เรียกข้าราชการตำรวจมาประชุมกันที่ศาลาประชาคมอำเภอ ก่อนจะประกาศบอกว่าเงินเสี่ยงภัยโควิดที่ให้ไปแล้วนั้น ให้นำกลับมาคืน เนื่องจากจะมีการจัดสรรใหม่ พร้อมทั้งระบุอีกว่าการนำเงินมาให้นั้นห้ามโอนมาเด็ดขาด ต้องนำเงินสดมาให้เท่านั้น ตำรวจผู้ร้องเรียนได้ให้ข้อมูลต่อไปว่าสาเหตุที่ให้นำเงินสดมา และไม่ให้โอนนั้นเนื่องจากกลัวการร้องเรียนและก็สลิปการโอนจะเป็นหลักฐานสำคัญ ซึ่งในที่ประชุมไม่มีตำรวจโต้แย้ง เพราะไม่อยากมีปัญหากับนาย ทางด้านตนจึงแจ้งให้สื่อมวลชนทราบ เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ด้วย ตำรวจรายดังกล่าวเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่า ครั้งที่แล้วก็มีการเอาเงินพวกตนไปแล้ว และครั้งนี้ก็จะมาเอาอีก ซึ่งมันเป็นเงินที่พวกตนนั้นทำงานมาอย่างถูกต้อง ไม่ได้ทุจริตใคร อีกทั้งเงินดังกล่าวกำลังจะเข้าในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ถ้ามีเสียงสะท้อนออกไป หวังว่าผู้บังคับบัญชาจะคิดในเรื่องนี้ ทั้งนี้เรื่องที่เกิดขึ้น พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้ว ทั้งนี้ผบตรก็ได้กำชับว่า หากตรวจสอบแล้วมีมูลให้เร่งดำเนินการลงโทษ ผู้กำกับการอมเบี้ยเลี้ยงโควิดตามกฎหมาย และหลังจากที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวก็ได้ถูกเผยแพร่ลงไปในโลกออนไลน์ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเห็นใจกันเท่าไหร่นัก เนื่องจากประชาชนที่ได้รับทราบข่าวสารดังกล่าว ก็แสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย แต่ส่วนใหญ่ก็ระบุว่าไม่เห็นใจ พร้อมกับซ้ำเติมอีก ทั้งชาวเน็ตหลายคนยังได้นำเรื่องนี้ไปโยงกับการปราบม็อบอีกด้วย โดยเนื้อหาความคิดเห็นของชาวเน็ตที่เห็นพ้องต้องกันว่า ที่จัดการกับประชาชนยิงแก๊สน้ำตา บอกว่านายสั่งทั้งที่ประชาชนเรียกร้องให้มาอยู่ฝั่งเดียวกันก็ไม่ยอมทำแต่พอตอนนี้โดนนายยึดเงินกลับมาร้องไห้ให้ประชาชนมาช่วย แบบนี้ประชาชนคนไหนจะเห็นใจ ในขณะที่คนหนึ่งก็มาตอบสั้นๆแบบจุกๆว่าเลียใบตองแห้งไปค่ะ ซึ่งมันก็มาจากสำนวนของหมาเห่าใบตองแห้ง หมายถึงคนที่เก่งแต่พูด แต่พอเอาเข้าจริงๆ กลับขี้ขลาด อย่างไรก็ตามนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายรายเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าในเมื่อตัวเองเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทำไมไม่ใช้กฎหมายไปสู้เอง ทำไมต้องให้สื่อมวลชนมาช่วย บางคนก็สาปแช่งขอให้ไม่ได้เงินอีกด้วยก็มี
หลังจากที่มีข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องกับ งบโควิด สิบเก้า นะครับนับตั้งแต่ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการดำเนินการนะครับทั้งตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ดีทั้งสืบสวนสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีส่วนกับการกระทำความผิดเนี่ยนะครับ ทั้งหมดนั้นมีตัวเลขผู้ที่อยู่ในข่ายประมาณ สองร้อยสิบห้า รายนะครับโดยใน สองร้อยสิบห้า รายนั้น ทางท่านผู้การตำรวจแห่งชาติท่านได้สั่งการให้ทางท่านพลเอกวิษณุ นะครับ ได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับโดยใน สองร้อยสิบห้า รายนั้นมีการลงทันไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบหก ราย นะครับสั่งยุติ เก้าสิบห้า รายอยู่ในระหว่างการดำเนินการสืบสวนสอบสวนอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีก ยี่สิบห้า รายนะครับ สำหรับในส่วนที่เกิดขึ้นนะครับตามข้อร้องเรียนที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงนะฮะในขณะนี้เองทราบว่าทางท่านผู้ว่าการจังหวัด พัทลุงเองได้ตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ให้ปรากฏแล้วนะครับก็คงจะต้องดำเนินการ ต่อไปนะครับในส่วนของการกำชับการปฏิบัติหน้าที่ในภาพรวมนะฮะท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ท่านผู้การตำรวจแห่งชาติท่านได้เน้นย้ำนะครับว่าในการปฏิบัติหน้าที่ในการเบิกจ่ายต่างๆให้เร่งเบิกจ่ายให้กับเจ้าที่ตำรวจนั้นโดยเร็วที่สุดนะครับให้เกิดความเป็นธรรมเกิดความโปร่งใส นะถ้ามีประเด็นข้อสงสัยมีกรณีหรือมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าจะมีลักษณะการหักเบี้ยเลี้ยงโดยที่ไม่เป็นธรรมนะครับหรือเป็นการเอาเปรียบลูกน้องนะท่านได้สั่งให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นโดยเฉพาะยิ่งทางท่านจเรตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการอย่างที่สุดอยู่แล้วครับ คือคง ในในลักษณะของการปฏิบัติการของเจ้าที่ตำรวจนะครับคือโดยผมกล่าวหลักการก่อนนะฮะโดยหลักการคือก็จะมีการคำนวณว่าเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่จำนวนกี่วันนะครับวันละเท่าไหร่นะครับในการรับเบี้ยเลี้ยงไปก็จะมีในส่วนของเบี้ยเลี้ยงที่เต็มเบี้ยเลี้ยงในส่วนที่หักค่าอาหารก็เป็นเรื่องปกติแล้วแต่แต่ละที่นะครับเนื่องจากว่าเมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พิจารณาจัดสรรงบในส่วนกลางลงไปแล้วก็เป็นหน้าที่ไปถึงยันผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนะฮะได้พิจารณาดำเนินการจัดสรรให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับในส่วนของที่รับการร้องเรียนของพัทลุงนั้นเท่าที่ทราบก็คือว่าอาจจะคล้ายกับจังหวัดอื่นนะครับก็คือว่ามีการตั้งตัวเลขที่ตัวเลขที่เต็มเอาไว้แล้วนะฮะอาจจะมีการหักเอาไว้บางส่วนซึ่งทำให้เจ้าที่ตำรวจนั้นเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าอาจจะมีการหักไปส่วนใดมีการหักที่เป็นการหักเงินตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรซึ่งตรงนี้คงต้องดูการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ปรากฏก่อนครับคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวขอให้ข้อเท็จจริงปรากฏก่อนนะครับแต่ผมผมขออนุญาตนำเรียนว่าโดยหลักการนะครับในการเบิกจ่ายนะฮะทาง กองการเงินคือส่วนกลางนะครับก็จะพิจารณาจัดสรรงบประมาณที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับลงไปยันถึงกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนั้นๆนะครับแต่ในส่วนของการดำเนินการของกองบังคับการตำรวจภูธรนั้นๆจะมีการดำเนินการอย่างไรนะครับก็คงต้องไปดูในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเรียนว่าหลักการนั้นเงินที่มีอยู่แล้วหนึ่งก้อนนะครับที่ลงไปสู่เจ้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ทั่วประเทศนะครับมันจะมีที่มาที่ไปสามารถตอบคำถามได้นะยกตัวอย่างเช่นมีเจ้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่สิบรายนะครับรายละ กี่บาทนะครับแล้วก็จะจะมีการดำเนินการถ้าหักถามว่าหักค่าอะไรบ้างอาจจะมีการหักในส่วนของการพิจารณาดำเนินการจัดซื้ออาหารในภาพรวมมาหักค่าอาหารออกหรือในบางที่ไม่ได้หักค่าอาหารอันนี้ก็คงต้องไปดูอย่างไรก็ตามเงินจะไม่สูญหายไปไหนครับ
ที่พัทลุงนะกี่บาทวงเงินเบื้องต้นเท่าที่ทราบ
ต้องต้องขออนุญาตตรวจสอบนะครับทาง
เป็นล้านไหมท่าน
ผมผมยังไม่กล้ายืนยันตัวเลขครับแต่เอาเอาเป็นว่าคือขอให้ขอเวลาเขาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนคิดว่าน่าจะประมาณกลางสัปดาห์น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของข้อเท็จจริงครับจะสามารถนำเรียนได้ครับ
ทั้งจังหวัดหรือว่าเฉพาะอำเภอเขาชัยสนฮะ
ก็ถ้าให้มีการจริงๆแล้วว่ามีการตรวจสอบทั้งจังหวัดเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่มีข่าวแล้วอย่างที่นำเรียนว่าการดำเนินการทั้งหมดในภาพรวมเราตรวจสอบทั้งหมดผู้ที่มีส่วนนะครับผู้ที่มีส่วนประมาณสองร้อยกว่ารายนะครับแล้วก็ดำเนินการลงทัณฑ์ไปแล้วเก้าสิบหก นะครับยุติเรื่องเก้าสิบห้าในส่วนอีกยี่สิบห้านั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราได้รับข้อมูลในการร้องเรียนมาต้อง
ก่อนหน้านี้ผบ.ได้กำชับแล้วห้ามเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นทำไมยังมาเกิดเรื่องดังกล่าวอีกฮะท่าน
คือผู้บังคับบัญชาท่านก็ท่านก็ต้องดำเนินการกำชับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับสุดท้ายก็คงขึ้นอยู่กับว่าเจ้าที่ตำรวจที่มีความเกี่ยวข้องนั้นจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเคร่งครัดหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเคร่งครัดก็จะเป็นอานิสงส์ที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะฮะอย่างน้อยคือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นจะต้องได้รับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะไปมีในการของใช้ เล่ห์เหลี่ยมใช้กลอุบายในการที่จะไปแล้วสับไปหักเบี้ยเลี้ยงของลูกน้องโดยที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้ก็คงต้องมีการดำเนินการทั้งทางคดีอาญาทั้งทางวินัยอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นข้อเท็จจริงนะครับถ้ายังมีการเอาเปรียบกันอยู่ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องจริยธรรม นะครับมันเป็นเรื่องของที่ว่า ทุกคนก็ออกมาทำงานนะครับทุกคนก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยเลี้ยงพึงมีพึงได้จากรัฐบาลเป็นเงินภาษีพี่น้องประชาชนนะครับ ผมมองผมมองว่าจริงๆแล้วเราเปิดช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารมาตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเบี้ยเลี้ยงโควิดก็ดีหรือว่าเรื่องอื่นก็ดีนะครับแล้วอยากจะให้สื่อเองก็เป็นสื่อกลางในการที่จะถ่ายทอดความจริงให้ปรากฏนะครับขณะนี้เราต้องทำความจริงให้ปรากฏ ต้องตรวจสอบครับแล้วมันตอนนี้มันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะครับเป็นเรื่องของแล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่สถานการณ์นะครับอย่างที่นำเรียนว่าถ้าท่านดูตัวเลขก็แล้วกัน มีตัวเลขกลุ่มเจ้าที่ตำรวจที่ถูกตรวจสอบ สองร้อยสิบห้า รายนะครับ ลงทันไป เก้าสิบหก นะครับ ยุติ เก้าสิบห้า นั่นหมายความว่าเกือบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ คือเป็นเรื่องที่มีการปรากฏตามข้อร้องเรียน หรืออาจจะมีประเด็นที่อาจจะไม่ไม่เข้าใจกัน ผมยกตัวอย่างเช่นในบางครั้งในบางพื้นที่นะครับ ในการเบิกจ่ายงบอาจจะมีความล่าช้าจากส่วนกลางนะครับ แต่ความล่าช้าส่วนกลางเราต้องสามารถตอบได้ว่ามันเป็นความล่าช้าที่เกิดจากการกระบวนการทางธุรการ หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่เป็นการดึงเอาไว้เพื่อที่ทำให้เกิดความล่าช้านะครับ แต่ในส่วนของปลายทางเองผู้บังคับบัญชานะครับ ก็ต้องเอาใจใส่ดูแล ในส่วนของลูกน้องเองนั้น ถ้ามีประเด็นข้อสงสัยอยากจะให้เดินหน้าเข้าหาผู้บังคับบัญชาก่อนนะครับ ว่ามีมันเป็นกระบวนการตรวจสอบดำเนินการอย่าง